นิดนึงแต่ว่าเราก็
อ่ะ
ได้อยู่
no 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 no
พอได้อยู่มาเน่ มาเน่
no ตกใจหมด
ตกใจหมด โอ้แล้วเราก็ไปตรงกลางไม่ได้แล้วดิเราต้องใช้ทางอ้อมแต่เตอร์แม่งก็ดักอยู่ข้างหน้าโอ้ทำยังไงดีวะ ทำยังไงดี โอ้โหไม่นะ
เราบุกข้างบนเลย มาร์ค เอา get out จากฐานก่อนไม่งั้นเราจะฆ่ามาร์ค
แน่
หน้าไม้แรงกว่านะ
มาแน่
วิ่งหนีก่อน
แน่
หนีเว้ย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 
ไป โอ้ไม่นะมันมีลูกโป่ง
โอ้โห ลูกธนูผมเหลือ8 นัดแล้ว
มันมีลูกโป่ง
ศึกนี้ยากมาก challenge เนี่ยโคตรยาก
จริงยากจัด
ใช้ธนู
เอ๊ะ
ต้องแม่นธนูจริงๆอ่ะ
จริงมันต้องแมนจริง
ต้องเล่นเกม FPS ให้เก่งแหละ เดี๋ยวเก็บ emerald ไปซื้อ ของก่อนแป๊บนึง ค่าความถึกเราลดเลย เดี๋ยวอัพค่าดาบก่อน อัพค่าดาบให้มันแรง
โอ้เรายังไม่ได้อัพค่าดับเลย ถ้างั้นทำการ เกาะไปก่อน ก็เก็บเพชรด้านข้างต่อ
เล่นสดเลยไม่อยากตัดเอา
เอาเพชรแล้วก็รีบไป นะมี6เม็ดพอดี การ damage ดาบ อัพไป damage ดาบโอเค tier แรกไอตูดเอ้ย
ล้อเทียแรกเหมือนมาร์กนั่นแหละ
ไม่เป็นไร โอ้ โอ้โหแล้วทำไม
คนดูผมไม่ได้ใช้เมาส์อันนั้นนะอะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าเมาส์อะไรวะ อะไรอ่ะ
มาโค
เห็นกดรัวขนาดเนี้ยไม่ใช่เหรอผมใช้เมาส์ Logitech เขาไม่ได้สปอนเซอร์ผมเพราะผมนั้นยังไม่ดังเท่าเขา ยังไม่ดังอ่ะ อุ้ย
เตอร์แล้วจะ
เมาส์เราใช้ดีอยู่นะ หรือมันเป็นที่ตัวเราที่เรากดเร็ว
อาจจะก็น่าจะใช่เพราะว่า
มีคีย์บอร์ดใหม่แต่ไม่ใช้เพราะว่าต้องมาเสียบสายใหม่
ใช่
เอาไปเลย
เราก็ใช้ หนีไปแล้วหนีแล้วไม่อยู่แล้วโอ้โห
เดี๋ยวไปหามาร์กก่อนเดี๋ยวไปหามาร์ก
รีบหนีต้องรีบต้องรีบโอ้โห แม่งมากันอะไรของมันวะเนี่ยเร็ว
มาร์คเดี๋ยวมาร์คจะตายภายในอีกไม่ช้า เล่นมุมมองที่สองดีกว่า ถนัดดี ผมทำ360องศาไม่เป็น ถ้าผมทำได้ ผมคงตกตายก่อน <laughs> เก็บเพชร อัดกี่นาทีแล้วไม่รู้ ยังไม่ดู ทำไมมาร์คเงียบจังวะ มาร์ค
อะไร
ทำไมมาร์คเงียบจัง โอ้โหโอ้ my god เอ้ยมาร์คพูดหน่อยสักคำหน่อยดิ ทำไมมาร์คไม่ค่อยพูดเลย
อะไรเนี่ยก็เราตั้งใจฟาร์มอยู่
อ๋อ
ตั้งใจฟาร์ม
เดี๋ยวบุกตรงกลางแล้วกัน เราต้องสู้มาร์คให้ได้ สู้
แล้วเราต้องไปตีเตียงเตอร์ไว้เนี่ย
มาร์คจะตีเตียงก็แล้วแต่ แต่เกมนี้เราคิดว่าไม่ต้องตีเตียงดีกว่าเน้น PVP มากกว่า แต่เราคิวแค่หนึ่งเองอะ
เอาแต่
ผมเป็นสายฟาร์มกับสายบุกครับ
พอละ
ตัวทูตก็ไม่ได้ใช้เลย น่าจะมีตัวไอ้นี่มาวาง ให้เล่นฟรีนะไอตัวอะไรอะตัวธนูอะ
จะ
2 3 test บาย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  อาร์อาอาช่วยด้วย ช่วยด้วย จุกรอบผ่าน ไปตรงนั้นดีกว่า
ไปเลยออกไป
มานี่ มากี้
เอ๊ะ
เราแรงกว่ามาร์กนะ
นิดนึงแต่ว่าเราก็ พอได้อยู่
No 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 no
พอได้อยู่มาเน่ มาเน่
no
ไปเนี่ยโผล่ว่าแล้ว
ไอเวน Ender Pearl ปาไม่ทัน น่า
ไอพีคอปเตอร์
ไอหาเอ้ย
ไอเนี่ยโผล่ ว่าแล้ว โอ้ขอบคุณสำหรับมรกตนะ
ได้เดี๋ยวเราไปไล่ฆ่ามา
มันจะหมดไปในภายในพริบตาเพราะเราแลก Ender Pearl หมดเกลี้ยงเลย
ได้
เราก็จะโยน
ไม่เป็นไรเรามีอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้มาร์กนั้นตายได้
แล้วก็ปา Ender Pearl ทิ้งเพื่อเป็นความห้าว
ไม่
ไปทางใต้ของกินมาม่าแป๊บ
กินมาม่า
มาม่า
โอ้โหมาร์กตีอย่างแรงมาร์ก tier ไหนแล้วเนี่ยค่าดาบอะ
มึงเขียนแรกอยู่เลย
ทำไมตีแรงจังวะ เรายังไม่ตอนนี้เลยนะเรา
ก็เราใช้ดาบเพชร
tier 2เนี่ย
ก็ใช้ดาบเพชร
เราคิดว่าตอนนี้เราอาจจะแพ้
ทำแค่ก็ได้
ราชาโกโง่เราแพ้ไง เออ ลืมไปได้ไง
ป่ะ
แต่ไม่เป็นไร
โหถ้างั้น
อุบัติเหตุมันเกิดได้ทุกที่
โห
แล้วเราก็จะปลุกตรงกลาง เออ เดี๋ยวไปเก็บ
ไอ้นะ
มาร์คที่บ้านมาร์คดีกว่า
Yeah, boy.
มาร์คตายแน่ เราจะฆ่ามาร์คจนกว่ามาร์คจะร้องไห้แงๆค่ะแม่
เงี้ยหาแม่บ้านแกดิ
มาดิ มาร์คเราอยู่ตรงกลาง
เอ๊ะ
ไอ้กาก <laughs> มาดิมาดิเออ เออ กากไม่ยอมมาตรงกลางไว้
แต่ฟาร์มอ่ะก็เรื่องของเราไม่ใช่อ่ะ
จริงก็มาดิแน่จริงก็มาดิ แน่จริง โอ้
อะไรนะ
เล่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 
โหแม่งห้าวที่หายเลย
เป็นไงห้าวตีนห้าวตีนวัยรุ่น ห้าวตีนวัยรุ่นดูไป
ไปวิ่งเก็บ โอเค ต่อไป
เรามีแผนชั่ว
ไป
เรามีแผนชั่วที่จะทำให้มาร์คนั้นเราไม่ยังไงครับแม่ เรามี ไม่ใช่ว่า เราไม่ฉลาด มาดิมาร์ค
ไปอยู่ไหน
เราอยู่ที่ฐานเราแล้วเราก็จะไปฐานมาร์ค
มาดิ
มาแล้วเรามาแล้ว ได้เล่นลูกไฟ แล้วเราจะไปหามาร์ค
ได้ แต่มันไม่มีลูกโป่งใช่ไหม
ใช
โอ้โห
่ เองนั้นกระจอก เอา <laughs> คน เกลียดแล้ว
น่าเกลียดไอเตอร์น่าเกลียดที่สุด
มาร์คแน่จริงก็มาวัดด้วยดาบกันดิ
แกว่าแต่แกว่านี่แกใช้แต่ธนูเก็บ เอง
บักนี่อีกแล้ว
<laughs> ไอพีบัก
มาร์ค เราขออนุญาตนะเราขอมาซื้อของฐานมาร์คก่อน
ได้ แต่เตอร์ห้ามฆ่าเราโอเค ข้อแลกเปลี่ยน
เนี่ย มาร์ค
มาได้ไง
เราใช้ลูกโป่งมา หนึ่ง วิกดสเปรย์
หรอ
แป๊บนึง อุ้ยตกใจ
นะนี่มาต่างคนต่างฟังกันชัดเลย
มามาสิ
หนึ่ง
Yeah, boy.
โหไม่มีมรกตด้วยกูโอเคเตอร์เตียงพังแล้วนะ เริ่มเลยเมเตอร์
มามาสิ
เลย
มาดิ เฮ้ย มาวัดกันที่ดาบดิ
ดิ
มาวัดกันดิมาวัดกันด้วยดาบ ผู้วัดขี้แพ้ แน่จริงก็มาวัดกันด้วยดาบดิ
ด่าเฉยเลยว่าขี้แพ้ บายเตอร์
ได้ ในเมื่อมางั้น เราก็จะทำแบบนี้
โอ้ โห
บาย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 